กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Insight Inspire นะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้เรื่องของเคล็ดลับดีๆกัน แต่ก่อนที่จะไปเตรียมตัวเข้าสู่มหกรรม Five Face ของเราค่ะ
นะครับขอประชาสัมพันธ์นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับงาน
ใช่
Five Face นะถ้าคุณอยากเป็นคน Top 5 หรือคนที่เก่งที่สุด 5% ของสายอาชีพนั้นๆนะครับอยากให้มาในงานนี้เพราะว่าเรามีวิทยากรมากมายเลยทีเดียวกับ
อืม ค่ะ
5 สาขา
ถูกค่ะ
ที่อยากให้แบบ
มีอะไรบ้างคะ
คุณเป็นคนเก่งในแนวนี้แหละ
อืม
มีในเรื่องของ investment แน่นอนในเรื่องการลงทุนถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของ tech startup เดี๋ยวนี้เขามีเรื่องแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะมากมาย
อา ถูก
creativity
ค่ะ
ความคิดสร้างสรรค์
อืม
self improvement การพัฒนาตัวเอง
อา
นะครับและอีกอันนึง
อา
entrepreneur
อา
ผู้ประกอบการใครอยากเป็นนักธุรกิจ มีความใฝ่ฝันนะครับ
ค่ะ
อยากมีเขาเรียกอะไรเป็นมหาเศรษฐี เป็นธุรกิจใหญ่โตของตัวเอง
ถูก
ต้องไปฟังวิทยากรเหล่านี้
ค่ะ มางานนี้นะคะ เรียกว่าสุดยอดวิทยากรแต่ละท่านจะมาแชร์เคล็ดลับกันแบบไม่มีกั๊กเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นมหกรรมที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนะคะ มีความรู้ มีความเขาเรียกว่ามีไฟ แล้วก็มีกำลังใจในการที่จะลุกขึ้นมาสร้างเส้นทางที่ประสบความสำเร็จของตัวเองกันด้วย
ถูกต้อง ตามคอนเซปต์รายการเราเลย แน่นอนนะครับ Inspiration สร้างขึ้นมาและในงานนี้เรียกได้ว่าอัดฉีดกันเต็มๆ
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปวอร์มเครื่องกันก่อนนะคะ Injextion Time พี่กิมรออยู่แล้วไปติดตามกันค่ะ
ไปเลยครับ
สวัสดีครับ นี่คือช่วง Injextion Time นะครับช่วงที่เอาความรู้แบบ low fat มาฉีดกระตุ้นเพื่อย่นระยะเวลาความสำเร็จนะครับ มีสิ่งที่ผมสงสัยมานานนะครับ ก็คือว่าทำไมธุรกิจของต่างประเทศเนี่ยมันถึงอยู่ได้นานๆ อยู่เป็นร้อยปีได้ แต่ว่าสมมติว่าธุรกิจของคนไทยเนี่ยอยู่ไม่กี่ generation แล้วก็ต้องล่มสลายไปนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับพี่พอลนะครับ พี่พอลณัฐศิษฏ์ วาจาสิทธิศิลป์นะครับ เป็น global partner แล้วก็เป็นผู้เผยแพร่หลักสูตร Wealth Dynamics นะครับศาสตร์แห่งการพัฒนาความมั่งคั่งนะครับ สวัสดีครับพี่พอลครับ
สวัสดีครับคุณกิมครับ
พี่พอลครับทำไมคนไทยส่วนมากเนี่ยทำธุรกิจได้แบบอยู่สักพักไม่กี่สิบปีอย่างเงี้ยก็ล่มสลายแล้วครับ
อืม
ทำไมครับ
ก็ผมว่าปกติแล้วตอนนี้ถ้าเราเจอนะคนไทยทำกิจการส่วนใหญ่เนี่ย จะเขาเรียกว่าทำคุณทำอะไรผมทำตามด้วยเหมือนช่วงที่ผ่านมาเราจะเจอกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรม
ชาไข่มุก
ชาไข่มุก พอชาไข่มุกปุ๊บทุกคนก็ทำชาไข่มุกทั้งหมดเลย
ดังปุ๊บ พึบเลยท
พอั่ทำไก่ทอดไก่ทอดดังปุ๊บทุกคนก็มาทำไก่ทอดนี่คือเหตุผลที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทุกคนทำตามๆกันไปแล้วก็สุด
วประเทศเลย อ๋อ ทำกระแส
ตามกระแสแล้วสุดท้ายก็คือไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานจริง เห็นคนอื่นทำแล้วรวยก็เลยอยากทำมั่งครับผม
เห็นอะไรทำดีกระโจนเข้าไป <laughs> กระโจนเข้าไปใช่ไหมครับเอาแล้วอย่างต่างชาติเขามีแนวคิดยังไงครับเขาคิดยังไงเขาถึงแบบทำธุรกิจให้มันอยู่ได้แบบ
ใช่ใช่ ครับจริงๆต่างชาติเนี่ยผมเท่าที่ผมสรุปได้นะจะมีอยู่2อย่างด้วยกันที่เขาแตกต่างกันนะฮะอย่างที่1เนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่คิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอเพราะนั้นเราถ้าเราสังเกตใช่ไหมชาติยุโรปหรือชาติอเมริกาอย่างเงี้ยเขาพยายามจะคิดอะไรใหม่ๆที่ไม่ได้อยู่เฉพาะในเทรนด์แต่อะไรที่แหวกออกไปเลย
นานๆครับ ครับผม คือสมมุติเห็นเขาทำอะไรปุ๊บอะเขาจะคิดต่อไปอีก
เขาจะคิดต่อยอดก่อนหนึ่งที แต่ว่าถ้าเกิดกดหนึ่ง
หนึ่ง step
step แต่ถ้าเป็นคนไทยปุ๊บคือรับมาแล้วเนี่ยคือเอาไปทำเลย
เอาแบบนั้นเลย
ใช่เพราะนั้นต้องมีการต่อยอดอีกนิดนึงด้วย
คือหมายความว่าเวลาเราเจออะไรเงี้ยเราควรจะคิดไปก่อนว่าเฮ้ยไอ้ที่เขาทำอยู่อย่างเงี้ยเราจะทำให้ดีขึ้นใช่ไหมครับหรือว่าต่างขึ้นยังไง
ดีขึ้นยังไงใช่ ใช่ครับ
อ๋อมันก็
อันนี้คือแบบที่1กับแบบที่2เนี่ยคนส่วนใหญ่คนไทยนะเท่าที่เราเจอคือเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กหรือว่าเป็นกิจการขนาดใหญ่อะแต่ส่วนใหญ่เจ้าของเนี่ยก็คือยังต้องทำงานเองอยู่ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยจริงๆไม่ได้อยากทำงานไปตลอดชีวิตอยากให้กิจการเนี่ยทำเงินให้เราแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้แล้วก็ต้องทำงานอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ ใช่ครับมันเหมือนเขาเรียกทุกขลาภอะครับกลายเป็นว่าทำงานไปสักพักหนึ่งเฮ้ยรายได้เยอะแล้วแต่แบบหยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้
หยุดไม่ได้หยุดปุ๊บรายได้หายหยุดปุ๊บลูกค้าหายใช่ไหมครับ
ครับผมเคยเจอผู้ประกอบการที่มียอด billing เดือนละ 5,000 ล้าน เดือนละ
5,000 ล้าน
5,000 ล้านนะมีตัวเลขหมุนไปหมุนมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาลงจากหลังเสือไม่ได้
ครับผม
พอลงจากหลังเสือไม่ได้เขาเลยต้องขี่อยู่บนเสือไปตลอดเวลา
อ้าวแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะได้ใช้เงินล่ะครับเนี่ย
ใช่สิก็ส่วนใหญ่เฮียก็ไม่ได้ใช้ตังค์นะสิ่งที่ผมเจอความแตกต่างก็คือฝรั่งเนี่ยเขาจะมีการสร้างระบบโดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องอยู่ทำงานแล้วก็สามารถที่จะไปทำอะไรก็ได้แต่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจในระบบเท่าไหร่ครับยังเน้นเรื่องสายสัมพันธ์เป็นหลัก
ระบบ ไม่เชื่อใจในระบบหมายความว่าอาจจะไม่เชื่อใจคนนอกหรือเปล่าครับคนที่ต้องมาช่วยบริหาร
ใช่อาจ เพราะว่าเราไม่มีการบริหารเป็นทีมคนไทยส่วนใหญ่คือต้องการเห็นชัดๆว่าเขาทำอะไรกันอยู่
อ๋อ
นะไม่เหมือนกับฝรั่งครับซึ่งเขามีการ
จะไม่ delegate ก็คือแบบว่าเฮ้ยต้องอยู่ในภายใต้ใน สายตาของฉันนะ
ในสายตาของฉัน
ถ้าออกไปก็ไม่รู้ว่าจะทำคุณภาพได้เท่าฉันหรือเปล่า
ครับแต่จริงๆฝรั่งก็อยู่ในสายตานะครับแต่ว่าเขาดู measurement หรือดู KPI อยู่ไม่กี่ตัวเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปทำอย่างอื่นผมก็มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารระดับสูงหลายท่าน
อ๋อ
ธุรกิจเป็นหมื่นล้านเข้าเวลาใช้เวลาประชุมแค่1ชั่วโมง
จบแล้ว
เขารู้หมดทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบริษัทละ
แสดงว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยดูหมดบัญชีก็ดูตัวเลขนู้นก็ดูสต็อกก็ดูแต่ว่าถ้าเป็นบางทีต่างชาติเนี่ยเขาจะดูว่าเฮ้ยเลือกแล้วว่าโอเคมีตัวมีโอเคอาจจะเป็นยอดขายอาจจะเป็น
ใช่ ทำทุกอย่าง
Active Account อ่ะโอเคพอละ
ครับ
get ละ
ใช่ใช่ใช้เวลาสั้นๆเพราะนั้นแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยใช้เวลาสั้นๆในแต่ละบริษัทแค่1ชั่วโมง1ชั่วโมงเขาสามารถดูแลเป็น10บริษัทได้ใน1เดือน
ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างผมเคยได้ยินแต่ก่อนเนี่ยสมัยนี้ดีขึ้นแล้วแต่ก่อนเนี่ยก็จะพูดว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยเวลาถ้าเล่นกีฬาเป็นทีมเนี่ยมันจะไม่ค่อยชนะใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นคนเดียวเนี่ยเดี่ยวๆเนี่ยมักชนะอย่างนี้แล้วต่างชาติเขาคิดมีวิธีในการฟอร์มทีมอะเขามีวิธีฟอร์มทีมไหมครับยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมครับ
อ่า ชนะแน่นอน ก็จริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่เรามักจะได้ยินใช่ไหมฮะคำว่า put the right man in the right job
ครับผม
แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีความเข้าใจในการที่จะ
พูดกันมานานนะครับคำนี้
พูดกันมานานทุกคนรู้หมดแต่ทำไมมีแค่บางคนบางคนทำได้
พูดกันมานานแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับตัวผมเองที่เป็น global partner ก็ได้เอาหลักสูตรตัว Wealth Dynamics เข้ามาเพื่อที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้เนี่ยแหละ
มันมาตีปัญหาตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ใช่ คือมีของผมเนี่ยปัญหาที่เคยเจอนะก็คือคัดคนเนี่ยให้ถูกใจเนี่ยมันยาก
ยากครับ
มันยากแล้วถูกกับงานเนี่ยก็ยากกว่าอีก เพราะนั้นไอ้ตัว
ถูกกับงานถูกกับใจ
Wealth Dynamic ตัว Wealth Dynamic มันช่วยให้เราสามารถหาได้ว่าคนคนนี้เหมาะกับประเภทงานหรือเปล่า
เอ๊ะตัวนี้มันสามารถทำให้คัดคนที่ถูกใจได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามักจะเลือกคนเนี่ยที่ใกล้เคียงกับเรา
ครับผม
แต่พอเลือกคนที่ใกล้เคียงกับเรา
ถูกไหมอย่างนี้ถูกไหมครับจะเรียกคนที่ใกล้เคียงกับเรานี่ถือว่าพี่ความคิดที่พอ
ช่วงแรกๆช่วงแรกๆโอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะใช้พลังทวี คุณไม่สามารถจะใช้แต่คนที่เป็นประเภทเดียวกับคุณได้ พลังทวี
มันก็อาจจะไปแข่งด้านเดียวกัน
มันไม่ได้แข่งด้านเดียวกัน แต่ว่าคุณกับเขามีความมี value มีคุณค่าคล้ายๆกัน สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรกันมากเท่าไหร่
คือไปซ้อนกันว่างั้นแทนที่จะ
มัน ครับ
ช่วยกันแล้วก็ทะยานไป
มันช่วยให้เริ่มได้ แต่มันช่วยให้ไปยาวๆเนี่ยยาก
ใช่ไหมครับ
เพราะนั้นตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์เรื่องนี้นะในการบริหารทีม มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับทักษะนะ เป็นเรื่องของธรรมชาติ ความสามารถตามธรรมชาติครับ
อืม นี้แสดงว่า สมมุติเราทำงานไปสักพักหนึ่งเราต้องเริ่มต้องตั้งใจแล้วที่ว่าเราจะ exit ยังไงจะออกไงใช่ไหมครับ หมายถึงว่าจะต้องเอา
คือเหมือน
outsource คนไหนเข้ามา
อันนี้คือในแง่ของผู้ประกอบการ
ใช่ในแง่ของผู้ประกอบการ
ถ้าในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยผมว่า จริงๆบางคนก็มีความสุขนะครับในการที่จะไม่ exit แต่ผมแค่บอกว่า ในบริบทที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของทางเลือก ว่าทางเลือกว่าคุณเนี่ยอยากจะขึ้นไปบริหารงานด้วยตัวเอง
อืม
หรือว่าอยากจะออกไปนั่งเฉยๆใช้เงินอย่างที่คุณอยากจะใช้แล้วก็ให้คนอื่นบริหารมันคือทางเลือก คนบางคน happy ไม่เหมือนกัน
อืมวันนี้นะครับที่ผมสรุปได้นะก็คือ1เวลาจะทำธุรกิจเนี่ยให้ดูไปนานๆจริงๆคือถ้าดู100ปีเห็น100ปีดูได้ไปเลยแต่ว่าให้สับลงมาย่อยๆแล้วก็ดูเป็นแพลนว่าเราจะทำอะไร
ให้ดูเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นครับ
ครับผมแล้วก็ข้อ2ก็คือว่าคือเราควรจะสร้างทีมไม่ควรจะเป็นแบบซูเปอร์แมนไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับก็พยายามหาคนที่แบบไว้ใจได้มาช่วยงานใช่ไหมครับ
ทำทุกอย่างใช่ ใช่ครับ
ครับผม
หาคนที่เขามาทดแทนเราในบางเรื่องแล้วก็เก่งเหมือนเราในบางเรื่อง ครับ
โอเคครับแล้วเห็นผมได้ยินข่าวว่าวันที่ 19-20 ใช่ไหมครับ
19-20 กันยาใช่ครับ
กันยาจะมีงานพิเศษนะครับของเกี่ยวกับ Wealth Dynamics มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ชื่องานชื่อว่า Fast Forward Your Business นะ Fast Forward ก็คือทำธุรกิจให้คุณเนี่ยก้าวไปข้างหน้านะครับโดยคน speaker ที่มาพูดเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของหลักสูตรของ Wealth Dynamics นะครับ
ก็คือตัวจริงมาเลย
ตัวจริงมาเลยชื่อคุณโรเจอร์เจมส์แฮมิลตันนะครับเขาเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสามารถหาเงิน1ล้านเหรียญ US ได้เนี่ยภายในอายุ
อือหือ
20 มีธุรกิจ 9 อย่างตอนอายุ
อือหือ
30 นะเพราะนั้นคนนี้เป็นคนที่เขาเรียกว่า futurist คือเป็นคนที่เป็นนักชี้กระแสอนาคต
คือตัวพ่อของการชี้กระแสมาเลย
ตัวพ่อมาเลยนะเพราะนั้นเขาก็จะมาบอกให้ฟังว่า 10 เทรนด์ที่คุณจะต้องรู้คืออะไรแล้ววิธีในการนำไปใช้เป็นแบบไหน
อืม ต้องรู้วิธีในการนำไปใช้ด้วย
รู้วิธีนำไปใช้แล้วก็ที่สำคัญคือสร้างระบบยังไงเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถได้ประโยชน์จากการใช้เทรนด์แล้วก็สามารถทำให้มันคงอยู่ได้อย่างถาวรครับ
อันนี้สำคัญ แล้ววันนี้พี่พอมีสิทธิพิเศษหรือมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษมาฝากแฟนๆรายการไหมครับ
ก็จริงๆก็โดนถามแบบนี้ทุกรายการนะครับแต่ว่าเอาเฉพาะนะสำหรับรายการนี้ก็คือว่าตัวผมเองเนี่ยสามารถให้ราคาพิเศษได้นะเรามีบัตรนะครับที่เป็น ราคา 3,900 บาทนะครับแล้วก็ตัวบัตรตัวนี้สามารถทำ
ครับผม
test ได้นะว่าตัวเราเนี่ยเป็น Wealth Profile แบบไหนนะ1ใน8นะครับโดยที่ปกติแล้วราคาเนี่ยอยู่ที่
แบบไหน ครับ
3,900 บาทนะครับสิ่งที่สิทธิพิเศษที่จะให้ก็คือสำหรับรายการนี้เท่านั้นนะครับก็คือถ้าใครสนใจนะแล้วติดต่อมาคือซื้อ1แถม
โอ้ 1แถม 1
1 นะครับ ครับผมเฉพาะในรายการนี้
ครับผมได้แล้วไปดูรายละเอียดได้ในที่
สามารถส่งรายละเอียดนะถ้าเกิดมีใครสนใจสามารถส่ง
ครับผม
SMS ได้นะครับมาที่หมายเลข 453 5553 นะครับแล้วก็โดยการพิมพ์คำว่า FFYB นะครับแล้ว
FFYB โอเค
ครับผมแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อและก็นามสกุลนะครับก็สามารถจองสิทธิ์ได้ก็1ที่ก็สามารถจองได้2สิทธิ์ราคา 3,900 ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ Injextion Time นะครับหมดเวลาลงแล้วต้องขอบคุณพี่พอมากนะครับก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะวันนี้ที่เราได้ติดตามกันตลอดตั้งแต่ต้นชั่วโมงมาเนี่ยพี่เป๊กคิดว่าชีวิตของคุณสุระเนี่ยนะคะน่าจะเป็นตัวอย่าง
อืม ที่ดีนะ
ของคนรุ่นใหม่ในยุคนี้ได้เลย
คือต้องบอกงี้ครับว่าคำว่า build in one gen เนี่ย
อืม
หนึ่ง คุณสมบัติสำคัญที่บอกเลยก็คือว่าคุณต้องเป็นคนที่ทันสมัยตลอดเวลา
ใช่
นะครับอย่างคุณสุระเนี่ยเป็นคนตามเทรนด์ IT เนาะ
อืม
แล้วก็เชื่อว่าคนทั่วไปต้องตามเทรนด์ในเรื่องความรู้ครับ
อืม
ต้องเร่งพัฒนาตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องติดตามรายการเรา
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ key สำคัญนะคะที่ทำให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้ภายใน1 gen เนี่ยก็คือเรื่องของการมี passion นั่นเองค่ะ
ถูกต้อง
คุณสุระนั้นใช้ passion เนี่ยแหละค่ะในการผลักดันไปสู่เป้าหมายที่เขาวางไว้และในทุกๆเป้าหมายที่เขาพุ่งชนไปแล้วเนี่ยนะคะ step ต่อไปเขาก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะไปหาเป้าหมายได้อย่างไรกันบ้างด้วย
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเป้าหมาย
ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันได้ใหม่กับเรื่องราวเส้นทาง insight ของบรรดาผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนนะคะที่จะมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์
แน่นอนครับ กับรายการ Insight Inspire นะครับในทุกๆวันอังคารนะครับ3ทุ่มถึง4ทุ่มเจอกันที่นี่ Money Channel ครับ
วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะทั้งพี่เป๊กพี่นาและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนพบใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ